เอาไปต่อที่นัทโอนไว
อืม
เรื่องเดิมเป็นไงนะนัทโอนไวครับไปโอนให้ใคร
เรื่องเดิมเนี่ยพี่นัทเนี่ยเคยเป็นข่าวคือเขาเป็นหนุ่มสุภาพมากฮะเขาไปคุยกับสาวคนหนึ่งผ่านแอป
ครับ
สาวคนนี้ในแอปชื่อว่าน้องขวัญ
ครับ
ก็หลอกให้โอนเงินไป 98,000 พอโอนเสร็จปั๊บปรากฏว่าเอ้าไม่ตรงปก
ฮะ <laughs>
ของขวัญที่ว่าเนี่ยทำไมมันไม่เหมือนตัวจริงปรากฏว่า
ครับ
คนที่โดนแอบอ้างชื่อเนี่ยคือน้องลีน้องลีสวยมาก
ครับ
โดนแอบอ้างชื่อว่าเป็นน้องขวัญโดยใครก็ไม่รู้ว่าคนหนึ่งแล้วหลอกเงินไปนั่นคือเรื่องราวของพี่นัท
ฮะ อันนี้ เรื่องเดิมแต่ว่านัทโอนไวตกเป็นข่าวอีกแล้วเนื่องจากว่าเนี่ยไปหาคนรู้จักแต่ว่าถูกปฏิเสธ
เรื่องเดิม ครับ
และก็บุกไปฮะถีบสาวเลยฮะนี่แหละครับถีบสาวเลยเจ้าตัวยอมรับว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
ตอนนั้นเขาสุภาพมากเลยนะ
เลอแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ากระโดดถีบไปแล้วถีบสาวด้วยมีภาพนี้ให้ดูครับ
ใช่
น้องโทรบอกน้องโทรบอกพี่เอกให้หน่อยดิ
หนูไม่ยุ่งค่ะเพราะพี่ใหม่พี่บอกกับพี่ค่ะ
ก็บอกพี่นัทบอกพี่นัทโอนไวมา
มันไม่ใช่เรื่องของหนู
น้องอยากโดนตบไหมล่ะ
อันนี้พี่จะตบหนูทำไมอ่ะพี่ไม่ได้ที่นี่มันช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ไง
อ๋อพี่โทรพี่ก็ติดต่อพี่
นะครับวันนั้นนะครับไม่เหมือนวันนี้ วันนั้นเนี่ยเบนซ์บอกว่านัทเนี่ยสุภาพมากแต่วันนี้เนี่ย
โอ้โหหล่อเลย
ทำไมถึงกระโดดถีบผู้หญิงว่าอย่างนั้นนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเหตุการณ์ขณะที่นัทโอนไวได้ไปเคาะประตูออฟฟิศของสมาคมกีฬาอีสปอร์ตอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งเป็นศูนย์ประสานงานของพรรคก้าวไกลนายนัทระบุว่าจะไปขอพบนายกสมาคมแต่ว่าผู้หญิงชื่อว่านางสาวฟ้านามสมมุตินะครับปฏิเสธทำให้นายนัทเนี่ยพูดจาข่มขู่และก็บอกว่าตอนแรกจะตบเนี่ยนะ
อืม อืม
ฮะและก็พยายามบุกเข้าไปในออฟฟิศให้ได้จนกระทั่งนางสาวฟ้านี่หวาดกลัวรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือแต่ว่าสุดท้ายถูกนายนัทเนี่ยกระโดดถีบด้วยเท้าขวาเนี่ยใส่ผู้หญิงเลยผู้หญิงก็กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวทีนี้นะครับเนี่ยผู้หญิงนางสาวฟ้าที่ว่านี้นะครับหลังจากที่ถูกถีบเนี่ยนะเธอก็เดินทางไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเมืองจันทบุรีนะครับไปกับนายสรชัดผลวัฒนานะครับหรือนัทโอนไวนี่แหละนะครับบอกว่าเนี่ยเคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้อย่างที่นายนัทที่ว่านี้นางสาวฟ้านี่บอกว่าวันเกิดเหตุตัวเธอก็อยู่ในออฟฟิศคนเดียวเมื่อนายนัทมาขอพบนายกสมาคมเธอก็แจ้งไปว่าไม่อยู่เพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับไม่สามารถให้เบอร์ส่วนตัวไปได้นะครับซึ่งเขาเองก็ได้มาขอเบอร์ของตัวเธอแทนนะครับเธอก็พยายามเจรจาให้เขาได้กลับไปก่อนแต่เขาก็ไม่ยอมกลับไปนะนายนัทที่ว่านี้แต่พยายามจะไปเปิดประตูแล้วก็ตนก็ห้ามเธอก็ห้ามว่าอย่างนั้นแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเธอถูกขู่ว่าจะตบและก็สุดท้ายจริงๆก็ถูกถีบว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะฮะ
อืม
รู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความไว้อ้าวฟังเสียงหน่อยผู้เสียหาย
พยายามเจรจาให้เขากลับบ้านไปหรือว่าให้เขาออกไปอะค่ะ เพราะว่าพี่เขาไม่อยู่จริง ๆ ติดต่อไม่ได้ เขาก็ได้ผลักประตูเข้าไปหนูพยายามยื้อแรงแล้วค่ะ แต่ยื้อไม่ไหวหนูก็เลยวิ่งมาให้คนช่วยค่ะ หลังจากวิ่งมาเขาก็วิ่งกลับมาถีบหนูยืนยันเลยค่ะว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
เรารู้สึกกลัวใช่ไหมครับกลัวเขาเวียนกลับมาอีกเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กลัวเขาเวียนกลับมาอีกค่ะ
อยู่แล้วผมจะไปเขียน
นักข่าวก็เลยไปสอบถามนะครับเนี่ยเจ้าของคนนี้ชื่อนัทโอนไวนะฮะเจ้าของที่บอกว่าเนี่ยเจ้าของขาที่ไปถีบผู้หญิงนั่นแหละนะครับเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าตอนที่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปติดต่อนะครับกับนายกสมาคมเพื่อเรื่องงานเพราะว่าเคยทำงานด้วยกันมาก่อนนะครับแต่ผู้หญิงก็ปฏิเสธไม่ให้ที่จะไปเจอและก็เลยขอเบอร์น้องเขาเขาก็ไม่ให้ทำให้เขาเนี่ยโมโหว่าอย่างนั้นก็เดินเข้าไปในออฟฟิศเพื่อจะเขียนเบอร์โทรศัพท์ของตนทิ้งไว้ที่กระดานนะฮะเพื่อให้เขาติดต่อกลับมาซึ่งก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายผู้หญิงนะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบหลังเกิดเหตุก็ออกมาขอโทษขอโพยน้องเขาไปแล้วอ้าวฟังเสียงนัทโอนไวหน่อย
ครับ
อยู่แล้วผมจะไปเขียนให้พี่เอกติดต่อกลับมาผมนะครับเรื่องคุยเรื่องงานอย่างเดียวแค่นั้นแหละครับ แล้วผมพอผมเขียนเสร็จใช่ไหมครับ ผมก็ออกมาขอโทษน้องครับไม่ได้ตั้งใจผมก็ฝากขอโทษนะครับ อารมณ์ชั่ววูบอะครับแต่ผมไม่กินเหล้าสูบบุหรี่อยู่แล้วครับ ถ้าผมไม่ทำร้ายเขาผมแค่ถีบเขาไปทีเดียวนะครับ อยู่แล้วผมจะไปเขียน
ร้ายแต่ถีบไปทีเดียวฮะ
ฮะ โมโห
ครับ
อารมณ์ชั่ววูบว่าอย่างนั้น
มันก็คือทำร้ายไหม
ใช่ก็ถูกต้องครับ เนี่ยแต่มุมของเขาไง
ครับ
นายนัทโอนไวเนี่ยชื่อจริงเขานะชื่อว่านายสรชัดผลวัฒนาฉายานี่นัทโอนไวว่าอย่างนั้นทีนี้ทางนายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยทราบเรื่องแล้วยืนยันว่าจะไม่ยอมความอย่างแน่นอนเพราะไอ้ทำแบบนี้มันให้สมาคมเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงผู้ปกครองของเด็กก็อยู่ในสมาคมเนี่ยก็ห่วงเรื่องความไม่ปลอดภัยเกรงว่านายนัทที่ว่านี้จะมาทำร้ายลักษณะนี้อีกก็เลยจะไม่ยอมเป็นที่ของตำรวจต่อไป
อืม ครับ